สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะฮะ เดี๋ยวมาติดตามข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลกันนะครับผมในวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ เดี๋ยวไปพูดถึงการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ กันหน่อยแล้วกันนะครับ หลังจากที่ในประเภททีมชายนี่ก็จับสลากแบ่งกลุ่มกันไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก แล้วนะ เออ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้มาทำคลิปพูดคุยกัน เดี๋ยวนี้มาสรุปผลการจับสลากแบ่งกลุ่มของศึกโอลิมปิกเกมในประเภททีมชายกันหน่อยแล้วกันนะครับ รวมไปถึงรายชื่อนักกีฬาด้วยนะฮะ คือตอนนี้มันมีบางประเทศที่เขาประกาศรายชื่อนักกีฬา สิบสอง คนสุดท้ายของศึกโอลิมปิกเกมออกมาและรวมไปถึงเรื่องของระเบียบของรายชื่อนักกีฬาเนาะที่ปีนี้ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แล้วก็อีกหนึ่งข่าวนั่นก็คือโปรแกรมการแข่งขันโอลิมปิกเกมในประเภททีมหญิงนั้น ตอนนี้เปิดเผยออกมาแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาไล่เรียงสรุปให้ฟังกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นกันที่การแข่งขันโอลิมปิกเกมในประเภททีมชายกันก่อนแล้วกันนะครับ หลังจากที่จบเกมในสัปดาห์ที่ สาม ของ VNL สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้นะครับผมก็ได้ครบทั้ง สิบสอง ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายโอลิมปิกเกมแล้วผมก็ทำคลิปพูดถึงทีมที่เข้าร่วมแข่งขันไปแล้วรวมไปถึงเรื่องของการจับสลากก็เหมือนกับในประเภททีมหญิงนะฮะที่ทีมหญิงก็มาจับที่กรุงเทพเนาะส่วนทีมชายก็ไปจับที่เมืองลูสประเทศโปแลนด์นะครับเจ้าภาพของศึก VNL รอบ final นะครับโดยที่ทีมวางของการจับสลากเนี่ยก็จะมีด้วยกัน สาม ทีมก็คือฝรั่งเศส ซึ่งก็ถือว่าเป็นทั้งเจ้าภาพเป็นทั้งแชมป์เก่านะฮะจะอยู่ในสาย เอ นะครับผมโอลิมปิกครั้งก่อนเนี่ยฝรั่งเศสต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากนะครับในนัดชิงชนะเลิศนะพวกเขาก็สามารถเอาชนะรัสเซียไปได้นะครับตอนนั้นใช้ชื่อว่าก็ อาร์ โอ ซี เนาะไม่ใช่ทีมชาติรัสเซียแต่ก็คือรัสเซียแหละนะชนะไปได้ สามต่อสอง เซตในนัดชิงที่แบบว่าสุดยอดมากๆนะฮะแล้วก็ทีมอันดับโลกสูงสุดนั่นคือโปแลนด์จะได้อยู่ในสาย B แล้วก็อีกทีมก็คือญี่ปุ่นนะครับผมที่เป็นทีมอันดับที่สองของโลกนะฮะจะได้เป็นทีมวางของสาย C ถือว่าโอ้โหมาแปลกมากนะญี่ปุ่นที่ทีมจากเอเชียเนาะขึ้นไปอยู่อันดับสูงถึงอันดับสองของโลกนะครับสำหรับผลการจับสลากนะครับผมก็เขาก็จับกับทีมหญิงเลยจับไล่ตั้งแต่ทีมอันดับโลกต่ำที่สุดขึ้นมาเนาะแล้วก็ผลการจับสลากก็ออกมาดังนี้นะครับในสาย A ก็จะมีฝรั่งเศสเจ้าภาพนะครับสโลวีเนียนะครับซึ่งก็เป็นแชมป์ของ VNL ในรอบแรกนะครับผมแล้วก็มีแคนาดานะครับผมแคนาดานี่ก็เขาได้ไปโอลิมปิกตั้งแต่รอบคัดเลือกเลยนะครับเมื่อปีที่แล้วนะถือว่าไม่ธรรมดานะฮะแล้วก็อีกทีมก็คือเซอร์เบียนั่นเองนะเซอร์เบียเองก็ได้ไปโอลิมปิกเป็นทีมสุดท้ายในโควต้าอันดับโลกนั่นเองนะครับซึ่งถือว่าโอเคสายนี้ก็ถือว่าหนักพอสมควรนะแต่ทีนี้เนี่ยมันเป็นหนักจริงๆก็คือในสาย B นะครับโอ้สาย B นี่มีโปแลนด์ในฐานะแชมป์โลกสองสมัยในปี สองพันสิบสี่ แล้วก็ สองพันสิบแปด นะครับแล้วก็แชมป์โลกทีมล่าสุดอย่างทีมชาติอิตาลีนะฮะรวมไปถึงแชมป์ยุโรปด้วยนะครับผมซึ่งอิตาลีกับโปแลนด์นี่ก็ถือว่าเป็นคู่รักคู่แค้นกันนะฮะโดยที่โปแลนด์เนี่ยก็เป็นแชมป์ยุโรปทีมล่าสุดนะฮะในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ว่าแชมป์โลกทีมล่าสุดก็คืออิตาลีนะฮะนี่ก็ถือว่าแบบโอ้โหมาเจอกันได้แบบสุดยอดมากๆนะฮะในสายนี้แล้วก็เท่านั้นไม่พออีกทีมก็คือบราซิลนะฮะเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเกมเมื่อปี สองพันสิบหก นะฮะ คือสายนี้นี่แบบโอ้โหจับตัวท็อปมาอยู่ด้วยกันเลยจับตัวตึงมาอยู่ด้วยกันส่วนอีกทีมก็คืออียิปต์นะครับทีมจากแอฟริกาโอ้โหจับมาอยู่ในสาย B นี่แบบแทบกระอักเลยนะฮะถือว่าหนักเลยทีเดียวส่วนในสาย C ของญี่ปุ่นที่เป็นทีมวางนะครับก็จะมีสหรัฐอเมริกานะครับอาร์เจนตินาแล้วก็เยอรมนีนะครับซึ่งอเมริกาเมื่อสามปีที่แล้วนะครับโอลิมปิกเกมที่ญี่ปุ่นเนี่ยพวกเขาตกรอบแรกนะครับไม่ได้ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศด้วยซ้ำถือว่าเป็นปีที่อาจจะผลงานไม่ค่อยดีเท่าอเมริกาเมื่อสามปีที่แล้วนะครับแล้วก็อาร์เจนตินานะครับเมื่อ โอลิมปิกเกมที่ญี่ปุ่นเนี่ยพวกเขาได้เหรียญทองแดงเลยนะเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศแล้วก็ชนะบราซิลในนัดชิงเหรียญทองแดงนะครับขณะที่อีกทีมก็คือเยอรมนีนะครับถือว่าเดือดมากนะครับโดยเฉพาะยิ่งเกมในสาย บี นี่คือผลการจับสลากแบ่งกลุ่มของโอลิมปิกเกมในประเภททีมชายนะครับสำหรับการแข่งขันก็เหมือนกันกับในประเภททีมหญิงนะครับแชมป์กลุ่มกับรองแชมป์กลุ่มเนี่ยจะได้เข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศแล้วก็อันดับสามที่ดีที่สุดอีกสองทีมจะได้เข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการประกบอันดับนะเรียงอันดับจากผลงานที่แข่งในรอบแรกนี่แหละก็คล้ายๆกับการจัดตารางคะแนนนะฮะแล้วก็ทีมอันดับหนึ่งจะเจอกับอันดับแปดนะครับอันดับสองเจออันดับเจ็ดอันดับสามเจออันดับหกแล้วก็อันดับสี่เจออันดับห้าในรอบก่อนรองมานั่งดูบอลยูโรนะคือบอลยูโรเนี่ยเขาพยายามวางไม่ให้ทีมจากสายเดียวกันมันมาเจอกันในรอบสิบหกทีมเนาะเออแต่อาจจะได้เจอในรอบแปดทีมได้นะฮะแต่ว่าอย่างนี้เนี่ยโอลิมปิกเกมมันก็มีโอกาสนะสมมุติว่าในสาย เอ เนี่ยฝรั่งเศสเข้าเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมของรอบแรกเลยนะฮะเป็นอันดับหนึ่งของการแข่งขันแล้วแคนาดาเนี่ยมันกลายเป็นทีมอันดับสามที่ดีที่สุดเป็นอันดับที่สองเนาะหนึ่งมันก็จะเจอแปดมันก็มีโอกาสที่แคนาดากับฝรั่งเศสอันนี้สมมุตินะสมมุติว่าเขาอาจจะได้เจอกันในรอบแปดทีมสุดท้ายมันก็มีโอกาสที่จะเป็นทีมจากสายเดียวกันได้เจอกันในรอบก่อนรองชนะเลิศก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าระบบนี้วอลเลย์บอลก็เพิ่งจะนำมาใช้เนาะมันอาจจะยังวางอะไรได้ค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับผมอืมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวรอดูนะครับสำหรับโอลิมปิกเกมในประเภททีมชายนะครับมันแน่นอนไม่ต่างกับทีมหญิงเลยนะทีนี้มาดูกันที่เรื่องของรายชื่อนักกีฬาที่จะลงแข่งขันในโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ กันหน่อยแล้วกันนะครับในปีนี้เนี่ยเรื่องของรายชื่อนักกีฬาเนี่ยผมเคยพูดในไลฟ์ตั้งแต่ช่วงไทยลีกเนาะตอนที่เขาออกระเบียบกติกามาใหม่ๆแต่ว่าทีนี้ก็ลองไปดูศึกษาเพิ่มเติมแล้วแหละไปอ่านเพิ่มเติมแล้วระเบียบของการแข่งขันรวมไปถึงผมก็ทำคลิปพูดถึงเรื่องของรายชื่อนักกีฬาใน short ไปแล้วนะครับฝากไปติดตามด้วยนะตอนนี้ก็จะพยายามทำ short ให้ได้ทุกวันนะเออก็หาประเด็นจะไม่อัปเดตข่าวแล้วกันจะเป็นเรื่องของประเด็นเล็กๆน้อยๆเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของการแข่งขันพวกนี้เดี๋ยวจะเอาไปอัพในใน short นะฮะก็ฝากติดตามด้วยนะซึ่งปีนี้เนี่ยรายชื่อนักกีฬาเขาจะส่งได้สามคนนะครับผมแต่ว่าคนที่สิบสามเนี่ยจะไม่สามารถมีชื่อลงแข่งขันได้จะลงได้ก็คือนักกีฬาหนึ่งในสิบสองคนนั่นแหละเจ็บต้องมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นโดยที่ได้รับการรับรองจากคุณหมอเท่านั้นนะฮะไม่ใช่แบบอยู่ดีดุมๆจะเปลี่ยนเหมือนตอน VNL นะฮะที่แบบเราส่งชื่อได้สิบแปดคนแล้วแบบสลับกี่วันก็ได้เหมือนไทยแลนด์ลีกเลยอะไรเงี้ย <laughs> ไม่จะจะไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะรู้ไปถึงเปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ยคนที่เปลี่ยนออกมาเล่นไม่ได้แล้วนะฮะก็คือเล่นได้แค่ครั้งนั้นครั้งเดียวแหละเออคือถ้าเจ็บก็คือต้องถอดออกไปเลยแล้วก็เอาคนที่สิบสามใส่เข้าไปหรือว่าถ้าไม่ใช้ไม่ใช่คนที่สิบสามก็ได้ส่งสิบสองคนก็ได้ไม่มีปัญหานะอันนี้ก็คือกติกาที่เขาเพิ่มขึ้นมาซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่ามันจะทำให้มันยุ่งยากทำไมก็ไม่รู้นะฮะสิบสี่ก็สิบสี่ไปเลยสิบสองก็สิบสองไปเลยจะได้ไม่ต้องมามีกฎอะไรพวกนี้ยิบย่อยยุบยิบขึ้นมานะฮะเออซึ่งแต่ก็คงอาจจะมองมุมนึงก็คือเรื่องของวอลเลย์บอลมันเพิ่มเป็นสิบสี่คนตั้งนานแล้วเนาะน่าจะตั้งแต่ปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ช่วงนั้นน่ะนะฮะทีนี้มันจะครบสิบปีแล้วแต่ว่าโอลิมปิกเกมนี่ก็ยังใช้สิบสองคนมาอยู่เขาก็เพิ่มมาหนึ่งคนแต่ว่าพอเพิ่มมาปุ๊บมันก็ยังติ่งๆแบบนี้อยู่อ่ะมันก็ <laughs> มันไม่ได้แบบเพิ่มแบบจริงใจอ่ะมันเหมือนเพิ่มแบบมันเป็นปัญหามากกว่านะครับผมอ่ะซึ่งทีนี้เนี่ย รายชื่อนักกีฬาของโอลิมปิกเกมเนี่ยนะครับทางเว็บไซต์ของ Volleyball World เขาลงไว้ครบแล้วนะครับทั้งชายทั้งหญิง ยี่สิบสี่ ทีมเนี่ยแต่ว่าเป็นการลงโดยที่ยังไม่ได้มีการตัดตัวมันเป็นรายชื่อนักกีฬา ยี่สิบ กว่าคนเนี่ย ยี่สิบห้า ยี่สิบหก คนหรือบางทีอาจจะ สามสิบ คนไปเลยก็ได้ที่ยังไม่ได้ตัดตัวนะแต่ว่าตอนนี้ทีมที่ตัดตัวออกมาแล้วมีอยู่ไม่กี่ทีมเนาะนะฮะโดยที่ในประเภททีมชายเนี่ยมีญี่ปุ่นนะครับที่ประกาศตัดตัว สิบสอง คนนะครับบวก สิบสาม คนด้วยนะญี่ปุ่นที่ส่ง สิบสาม คนก็เอากฎที่ทางโอลิมปิกเกมเขาเปลี่ยนใหม่เนี่ยญี่ปุ่นก็ใช้กฎนี้ด้วยนะครับโดยที่นักกีฬาตัวหลักของญี่ปุ่นนี่ก็ไปกันครบเลยนะครับผมมันจะเป็นทั้งนิชิดะยูจิโอเดฮาระไทชินะครับฟูคัตสึอากิฮิโร่มิยาอุระเคนโตะโอซึกะทัตสึโนริยามาอุจิอากิฮิโร่เซกิตะมาซาฮิโร่ทากาฮาชิเคนทาโร่นะฮะทากาฮาชิรันอิชิกาวะยูกิไคมาซาโตะแล้วก็ลิเบโร่ก็คือยามาโมโตะโทโมฮิโร่นะฮะอีกคนนึงก็คือโทมิตะนะครับผมที่เป็นผู้เล่นคนที่ สิบสาม ของทางญี่ปุ่นนะส่วนอีกหนึ่งทีมที่ประกาศรายชื่อมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะอาจจะอ่านชื่อไม่ถูกเพราะว่าบางทีชื่ออเมริกานี่เขาก็มันไม่ใช่ฝรั่งแท้ๆนะบางทีเชื้อชาติมาจากทางโน้นทางนี้ก็แบบอาจจะอ่านไม่ถูกนะอเมริกาเนี่ยมีแมตต์แอนเดอร์สันนะครับผมอารอนรัสเซลเจฟเจนริกทีเจเดฟาโกไมกาคริสเซนเซนแม็กซ์เวลโฮลไมกามาโทมัสแจสถ้าอ่านผิดขออภัยนะรู้ว่าผิดแน่นอนนะครับแกเรตโมกุตุเตียนะฮะโอ้โหนี่ก็น่าจะผิดแน่นอนนะฮะเทเลอร์อาเวริลนะครับเดวิดสมิธแล้วก็เอริกโชจิเป็นลิเบโรนะฮะอเมริกานี่ส่งมา สิบสอง คนพอดีนะครับแล้วก็ประกาศตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเลยนะครับเมื่อเดือนที่แล้วหรือรวมไปถึงทีมหญิงด้วยนะฮะทีมหญิงของอเมริกาเนี่ยเขาก็ประกาศ สิบสอง คนออกมาตั้งแต่เมื่อช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะครับสำหรับในประเภททีมหญิงนะอเมริกานี่ประมาณสักต้นต้นเดือนเนาะหลังจากจบ VNL สัปดาห์ที่สองนี่ก็ประกาศชื่อมาแล้วทีมหญิงของอเมริกานะครับก็มีจอร์แดนโพเตอร์นะครับอเวรี่สกินเนอร์จัสตินวองออเรนเตสลอเรนคารินีจอร์แดนลาสันแอนนี่ดรูจอร์แดนทอมสันเฮลี่วอชิงตันดาน่าเรดเก้นะครับแคทเธอรีนพลัมเมอร์เคลซี่โรบินสันคุกแล้วก็เชียกาออกโบคูก็เป็นตัวหลักที่ลงเล่นใน VNL ปีนี้แหละเราก็จะได้เห็นหลักๆหลายๆคนนะครับสำหรับทางสหรัฐอเมริกานี่ก็คือรายชื่อทีมที่ประกาศออกมาแล้วนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยนะฮะสามารถไปเช็คกันได้นะฮะที่เว็บไซต์ของ Volleyball World เขาก็ลงให้ครบทั้ง ยี่สิบสี่ ทีมนะครับ สิบสอง ชาย สิบสอง หญิงแต่ว่าก็ยังไม่ได้ตัดตัวนะอันนี้ก็คือทีมที่ตัดตัวมาแล้วเพียงแค่สามทีมนะผู้ญี่ปุ่นเนี่ยผู้ชายประกาศก่อนแต่ผู้หญิงไม่ประกาศนะทั้งๆที่แบบผู้หญิงที่แข่ง VNL จบไปแล้วแต่ว่าการแข่งขันในทีมอาจจะสูงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเลยยังไม่ประกาศนะฮะขณะที่ผู้ชายใน VNL รอบ final ยังไม่จบนะฮะแต่ว่าประกาศชื่อมาก่อนแล้ว <laughs> ก็แปลกดีนะฮะขณะที่โปรแกรมการแข่งขันของศึกโอลิมปิกเกมนะฮะอย่างที่เราเกริ่นกันไปตั้งแต่ช่วงต้นนะครับตอนนี้เนี่ยโปรแกรมออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้เตรียมตัววางแผนในการรับชมการแข่งขันโอลิมปิกเกมปีนี้ นะสำหรับในประเภททีมหญิงเนี่ยจะเริ่มแข่งขันวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับแล้วก็รอบแรกเนี่ยจะจบในวันที่ สี่ กรกฎาคมนะครับก็แข่งกันยาวๆ คู่เปิดสนามของประเภททีมหญิงเนี่ยจะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับเวลาบ่าย สองโมง สิบสี่นาฬิกาอิตาลีจะเจอกับโดมินิกันเกมในกลุ่ม C นะครับแล้วก็ สิบแปดนาฬิกานะครับโปแลนด์เจอกับญี่ปุ่นโอ้โหนี่คู่นี้นะฮะใน VNL นี่เจอกันมานี่โปแลนด์ชนะไป สามศูนย์ เลยนะอ่าเดี๋ยวรอดูคู่นี้จะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด นี่แข่งแค่สองคู่เท่านั้นเองนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับจะมีแข่งขันกันสี่คู่เลยนะครับผมไล่ตั้งแต่คู่แรกเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับในกลุ่ม C ตุรกีเจอกับเนเธอร์แลนด์นะครับในกลุ่ม B บราซิลเจอกับเคนยาบราซิลเปิดมาไม่ได้หนักเนาะหรือว่าชิลๆสบายๆนะครับผมในกลุ่ม A นะครับสี่ทุ่มนะครับสหรัฐอเมริกาเจอกับจีนนะครับแล้วก็ในกลุ่ม A คู่สุดท้ายเวลาตีสองนะครับก็คือคืนวันที่ ยี่สิบเก้าแหละนะฮะเป็นทางด้านของฝรั่งเศสเจอกับเซอร์เบียนะครับแล้วก็ทีมหญิงจะพักหนึ่งวันนะจะกลับมาอีกทีในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมอเมริกาจะเจอกับเซอร์เบียนะครับผมเวลาสี่ทุ่มแล้วก็อีกคู่ก็คือโปแลนด์เจอกับเคนยาเวลาตีสองนะครับส่วนในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะฮะมีแข่งขันกันสี่คู่เต็มๆเลย สิบสี่นาฬิกาตุรกีเจอกับโดมินิกันนะครับ สิบแปดนาฬิกาบราซิลเจอกับญี่ปุ่น ยี่สิบสองนาฬิกาอิตาลีเจอเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับตีสองนะฝรั่งเศสเจอกับจีนนะแล้วก็ทีมหญิงก็จะพักกันอีกหนึ่งวันนะครับในวันที่สองจะกลับมาอีกทีในวันที่สามนะครับเนเธอร์แลนด์จะเจอกับโดมินิกันเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับในคู่ต่อมาจะเป็นญี่ปุ่นเจอกับเคนยา สิบแปดนาฬิกาแล้วก็วันที่สี่กรกฎาคมนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาอิตาลีเจอกับตุรกีคู่นี้โอ้โหบิ๊กแมตช์เลยนะฮะน่าดูแน่นอนนะฮะคู่ที่สองนะครับ สิบแปดนาฬิกาฝรั่งเศสเจอกับสหรัฐอเมริกานะครับคู่ที่สามจีนเจอกับเซอร์เบียเวลาสี่ทุ่มนะฮะแล้วก็คู่สุดท้ายของวันแล้วก็เป็นคู่สุดท้ายของรอบแรกด้วยนะฮะเวลาตีสองบราซิลเจอกับโปแลนด์นะฮะนี่เป็นศึกชิงอันดับสามนะฮะของ VNL สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเดี๋ยวจะมาเจอกันเป็นคู่สุดท้ายนะครับก็อาจจะเป็นการลุ้นอันดับหนึ่งอันดับสองของกลุ่มนะสำหรับเกมคู่ระหว่างบราซิลกับโปแลนด์นะครับส่วนเรื่องของการแข่งขันก็เหมือนกันกับประเภททีมชายนะครับผมอันดับหนึ่งอันดับสองของแต่ละกลุ่มเนี่ยจะเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศนะฮะแล้วก็อันดับสามที่ดีสุดอีกสองทีมด้วยนะก็จะได้เข้าสู่รอบต่อไปเดี๋ยวมารอลุ้นกันดูนะครับโปรแกรมการแข่งขันออกมาแล้วก็ถือว่าแข่งในเวลาที่โอเคค่อนค่อนข้างดีเลยตั้งแต่บ่ายสอง หกโมงเย็นสี่ทุ่มแล้วก็ปิดท้ายด้วยตีสองก็จะมีบางวันก็แข่งสองคู่บางวันก็แข่งสี่คู่ก็แล้วแต่นะครับในประเภททีมหญิงนะวันที่แข่งสองคู่เนี่ยมันก็จะมีโปรแกรมทีมชายเข้ามาด้วยเนาะประมาณนี้เราก็สรุปให้ฟังนะครับเรื่องของผลการจับสลากในประเภททีมชายนะครับรายชื่อนักกีฬาแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันในประเภททีมหญิงตอนนี้ก็ออกมาเรียบร้อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอติดตามก็ได้ในช่วงเดือนหน้านะครับเดือนกรกฎาคมนะหรือเวลาอีกประมาณหนึ่งเดือนนะสำหรับโอลิมปิกเกมที่จะเริ่มเปิดฉากแข่งขันกันนะครับสนุกตื่นเต้นแน่นอนเหมือนเดิมนะฮะปีนี้นะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเล้าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ